ค่ะทุกคน วันนี้จะพาไปชมบรรยากาศบนไร่ป้องคุณนะคะ เป็นไร่แมคคาเดเมียป้องคุณค่ะ ตรงนี้จะเป็นบนยอดเขานะคะ จะมีลานกว้างๆอยู่ค่ะ สามารถชมวิวได้ 360 องศาเลยนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึง แต่ว่าอยากให้เข้ามาชมจนจบจริงๆค่ะ อันนี้เป็นต้นแมคคาเดเมียนะคะ บางต้นก็ยังเล็กๆ แต่บางต้นก็เลยหัวไปเยอะแล้วค่ะ อันนี้ปลูกมาได้ปีที่2แล้วนะคะ มีหลายสายพันธุ์นะคะ แบบใบมีหนามหรือว่าใบมนก็มีค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็ต้นใหญ่แล้วเหมือนกันค่ะ โชคดีตอนที่เริ่มปลูกเนี่ยน้ำเยอะค่ะ เจอฝน ช่วงนั้นฝนเยอะ แล้วอากาศช่วง2ปีหลังนี่ก็เวลาฤดูหนาวนี่ก็หนาวเย็นค่ะ ที่นี่ปลูกแมคคาเดเมียประมาณเกือบ60ต้นค่ะ ช่วงแรกก็มีตายบ้างก็ได้ซ่อมบ้างค่ะ แต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ นี่นะคะความสูง แล้วก็ยังมีต้นมะแขวนนะคะ อันนี้คือต้นมะแขวนค่ะ ต้นมะแขวนนี้ออกตามธรรมชาตินะคะ เห็นเขาบอกว่ามันมีต้นแม่อยู่แล้วมันแก่ เมล็ดมันก็ปลิวลงมา
ที่ยังเหลือต้นไม้ใหญ่ในต้น
แล้วพอเผาโดนไฟเขาก็แตก แล้วก็ฝนลงก็งอกเป็นต้นใหม่ขึ้นมาค่ะ ก็เลยเป็นผลพลอยได้ออกมาเองตามธรรมชาติ อันนี้เป็นระบบน้ำที่เราให้กับแมคคาเดเมียนะคะ เอาไว้ประจำจุดทุกต้นค่ะ จะสูบน้ำจากข้างล่างขึ้นมานะคะ ข้างล่างก็จะมีบ่อพักไว้ แล้วก็สูบขึ้นมาข้างบน แล้วก็ปล่อยลงไปกระจายจุดไปทุกต้นค่ะ ทุกต้นจะมีสปริงเกอร์ไว้ให้นะคะ
คืนละพันนี่คือพร้อมอาหารนะ อาหารเย็นและอาหารเช้า
ช่วงนี้เนี่ยเขาได้น้ำค้างนะคะ อากาศเย็น แต่ถ้าช่วงเมษาร้อนๆนี้ต้องให้น้ำบ่อยหน่อยนะคะ
แย่งข้าวหลามไม่เจ้ามาครับ
อันนี้คือวิวฝั่งทิศตะวันตกค่ะ ตอนนี้หนุ่มๆก็มากางเต็นท์แคมปิ้งกันนะคะ
ใครจะเป็นคนถอนคนแรก
อันนี้เป็นคืนแรกที่เรามาแคมปิ้งบนนี้ค่ะ ไม่แน่ใจว่าดึกๆมาลมจะแรงหรือเปล่า แต่อันนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้รอให้พระอาทิตย์ตกค่ะ ตรงที่ตะวันตกวิวจะเป็นดอยขุนทานะคะ ตอนนี้ก็ใหญ่ค่ะ นี่เลยหัวไปเยอะแล้วนะคะ เราให้น้ำอาทิตย์ละ1ครั้งค่ะ ประมาณนั้น แดดยังแรงอยู่นะคะ แต่ก็เย็นค่ะ ทางฝั่งทิศตะวันตกข้างในจะมีหมู่บ้านอยู่อีกหนึ่งหมู่บ้านนะคะ ชื่อบ้านน้ำทาค่ะ ตอนนี้แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นทิศตะวันออกนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นสวนยางพาราค่ะ แล้วก็ที่เราเห็นเสาโทรศัพท์ตรงนั้นนะคะ แล้วก็อาคารสีเขียวนั้นเป็นอบต.นะคะ อบต.ปิงหลวงค่ะ แล้วก็เป็นชุมชนเป็นหมู่บ้านที่เราผ่านเข้ามาก่อนที่จะมาถึงตรงนี้นะคะ ตรงนั้นเป็นวิวดอยผาจิกค่ะ แอบเห็นไกลๆ แต่ต้นยางปลายต้นยางจะบังอยู่นิดหน่อยนะคะ แล้วตรงนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวแบบสันเขาสลับซับซ้อน และมีมอเตอร์ไซค์ซิ่งอยู่หนึ่งคันนะคะ ที่นี่ถ้าจะมาเที่ยวเนี่ยต้องสายลุยหน่อยนะคะ เพราะไม่ได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ ไม่มีไฟฟ้านะคะ ต้องเป็นก่อไฟแล้วก็ใช้โซลาร์เซลล์ค่ะ ถ้าสายลุยแบบไม่เกี่ยงเนี่ย ถ้าชอบแบบมากินบรรยากาศจริงๆเนี่ยค่ะ จะสนุกเพราะว่ากลางคืนมาเงียบค่ะ แล้วดาวสวยมากเลยนะคะ ถ้าเป็นคืนเดือนดับจะเห็นดาวชัดมากเลยค่ะ ตอนนี้กำลังลุ้นให้พระอาทิตย์ตกนะคะ เพราะว่าอยากได้วิวตอนพระอาทิตย์ตกค่ะ เริ่มจะลับขอบฟ้าแล้วค่ะ ตอนนี้ไปอยู่ยอดเขาแล้วนะคะ ดอยขุนทาเนี่ยจะเป็นต้นน้ำนะคะ ต้นน้ำทา เป็นน้ำประปาธรรมชาติที่ไว้สำหรับหล่อเลี้ยง ชุมชนแล้วก็ชาวบ้าน ตั้งแต่บ้านน้ำทาลงมาเลยนะคะ ถึงปิงหลวงเลยค่ะ เริ่มจะลับขอบฟ้าแล้วนะคะ เห็นแสงรำไรรำไรค่ะ บรรยากาศแบบนี้ค่ะ มันชวนให้เหงามากเลยนะคะ
ห้ามถอนตัวนะ
เนี่ยค่ะ เวลาพระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วสาดแสงไปตามสันเขาอะค่ะ จะสะท้อนแสงแล้วก็แสงสวยมากเลยค่ะ ถ้าใครอยากมาตั้งกล้องถ่ายเนี่ย ถ้ามืออาชีพหน่อยเนี่ยจะได้ภาพมุมที่สวยมากเลย แต่อันนี้มือสมัครเล่นนะคะ บางทีมันก็สว่าง บางทีมันก็มืด เพราะว่าเราถ่ายย้อนแสงอะค่ะ แต่วิวมุมเนี้ยสวยจริงๆค่ะ บรรยากาศของจริงแบบไม่สามารถบรรยายได้หมดค่ะ ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง แล้วโอโซนที่นี่ก็ดีมากเลยค่ะ แต่พอพระอาทิตย์ตกแล้วเนี่ยก็เย็นวูบขึ้นมาเลยนะคะ ลมเริ่มมา ถ้าเป็นช่วงที่ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวข้าวนะคะ ตรงท้องนานี่ก็จะเขียวไปหมดเลยค่ะ ท้องนาเขียวแล้วก็ตัดกับภูเขาอ่ะ มันจะไล่ระดับสีสวยมากเลยค่ะ ตอนกลางคืนก็จะมีแสงไฟจากหมู่บ้านนั้นนะคะ ดูหน้าเจ้าของคลิปหน่อยนะคะ บรรยากาศดีจริงๆค่ะ แต่ว่ายังคงต้องปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้อีกค่ะ เพราะว่ายังเก็บกวาดของไม่หมด แต่คืนนี้เราขอบายนะคะ ให้สามหนุ่มสามมุมเขาลองแคมปิ้งคืนแรกก่อนค่ะ เอาใจช่วยนะคะ แล้วก็บอกว่าให้รอดทั้งคืนนะคะ
ห้ามถอนตั๋ว
อย่าหนีกลับไปตอนกลางดึก
ห้ามถอนตั๋วอยู่ทุกคน หนาว
แต่เอาไม่เป็นไรค่ะ หายห่วงเพราะสายแคมปิ้งอยู่แล้ว
ตั้งไว้เห็นต้นมะม่วง
ก็ได้เวลาเราจะเดินทางกลับแล้วนะคะ แวะชมวิวนิดหน่อย ภูเขาตรงนี้ค่ะ จะเห็นวิวสวยมากจริงๆค่ะ ข้างล่างนั้นกำลังมีคนจูงวัวจูงควายไปมัดอยู่นะคะ อันนี้ก็ต้นแมคคาเดเมียที่ปลูกตามทำขั้นบันไดไว้อะค่ะ ตอนนี้เช้าแล้วนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมจนจบนะคะ ฝากติดตามแล้วก็ฝากให้กำลังใจเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปด้วยมุมพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าที่ไร่แมคคาเดเมียป้องคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ สวัสดีค่ะ